ถ้าคุณกับคนรักคือคู่แท้ของกันและกัน จะรู้สึกดีต่อกันแบบนี้ จำเอาไว้นะ จงเลือกรักคนที่ส่งเสริมให้ชีวิตคุณดีขึ้น เพราะคำว่าคู่ชีวิตไม่ได้คบกันแค่วันสองวัน แต่คบกันและดูแลกันไปจนแก่เฒ่า การจะเป็นคู่ชีวิตกันได้ต้องมีศีลที่เสมอกัน คู่ชีวิตไม่ต้องการคนที่ดีที่สุด แต่ต้องการคนที่เข้าใจและรักเราในสิ่งที่เราเป็น ซื่อสัตย์กับเรา คอยส่งเสริมเราไปในทิศทางที่ดีขึ้น และคู่ชีวิตที่ดีมักจะรู้สึกดีต่อกันแบบนี้เสมอ 1. อยู่ด้วยกันแล้วเป็นตัวของตัวเองได้เต็มที่ ถ้าคุณทั้งสองเป็นคู่แท้กัน จะรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง คุณจะกล้าเผยข้อเสียของตัวเองให้อีกฝ่ายรับรู้โดยไม่ต้องฝืน หรือไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองในแบบที่อีกฝ่ายชอบ คุณทั้งสองไม่ได้เรียกร้องให้อีกฝ่ายเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความพึงพอใจของใครเลย ทุกอย่างจะเป็นไปตามธรรมชาติทั้งนั้น 2. สบายใจทุกครั้งเมื่อได้อยู่ใกล้กัน ถ้าเป็นคู่แท้ของกันและกัน เวลาที่อยู่ด้วยกันจะรู้สึกสบายใจ มีความสุขอย่างบอกไม่ถูก จะไม่ต้องคิดเยอะ ไม่เครียด ต่างฝ่ายต่างเป็นความสบายใจของกันและกัน และอยู่ด้วยกันอย่างเป็นตัวของตัวเอง ไม่มีใครต้องฝืน 3. จะคิดถึงกันเมื่อต้องห่างกัน การคิดถึงกันก็เป็นธรรมดาของคนรักกัน และคุณจะรู้สึกคิดถึงกันมาก เมื่อมีเหตุจำเป็นที่จะต้องห่างกัน เช่น อีกคนต้องไปทำงานต่างจังหวัด แล้วคุณทั้งคู่ก็จะคิดถึงกันมากๆ เป็นห่วงกันว่าอีกฝ่ายจะอยู่จะกินยังไง มันไม่ใช่ความรู้สึกของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นที่มีความรู้สึกแบบนี้ แต่ทั้งสองคนจะรู้สึกเหมือนเหมือนกัน 4. รู้สึกหลงไหลกัน ความรู้สึกนี้มันไม่ใช่ความรู้สึกเฉพาะตอนแรกที่คบกัน แต่มีความรู้สึกรักและต้องการใช้เวลาด้วยกันอย่างสม่ำเสมอ จะรู้สึกแบบนี้อยู่ตลอด ไม่เคยรู้สึกเบื่อกัน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ความรู้สึกนี้ก็ไม่เคยจางหายไป 5. อยู่ด้วยกันแล้วชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น การที่คุณทั้งสองได้มาเจอกัน ได้คบหากัน ทำให้ต่างฝ่ายต่างส่งเสริมชีวิตกัน ให้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ทั้งการดูแลสุขภาพตัวเอง ทั้งเรื่องหน้าที่การงาน เพราะคุณทั้งสองอยากทำตัวเองให้ดีขึ้นเพื่อคนที่เรารัก 6. วาดฝันอนาคตร่วมกัน คุณทั้งสองจะมองเห็นอนาคตร่วมกัน อนาคตที่มีกันและกันอยู่ คุณทั้งสองจะวางแผนร่วมกันว่าจะแต่งงาน จะใช้ชีวิตคู่อย่างไร จะมีลูกกี่คน ซึ่งถ้าคุณทั้งสองวาดฝันอนาคตไว้ขนาดนี้ ก็แสดงว่าคุณมีจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้ว 7. กล้าที่จะพูดคุยถึงปัญหาต่างๆที่เจอ คุณทั้งสองจะกล้าเล่าปัญหาต่างๆให้อีกฝ่ายฟัง เพราะไว้ใจกันมาก ทั้งปัญหาเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ โดยที่คุณเชื่อว่าเขาจะไม่รำคาญสิ่งที่คุณเล่า และคุณเชื่อว่าเขาจะรับฟังคุณเสมอ และคุณก็ยินดีที่จะรับฟังปัญหาของเขาเหมือนกัน เพราะมันเป็นการเรียนรู้และทำความรู้จักกันมากขึ้น 8. รู้สึกปลอดภัยเมื่อได้อยู่ใกล้กัน แม้ว่าจะเจอเรื่องราวอะไรมา ขอแค่มีกันและกันอยู่ คุณก็จะรู้สึกว่าเขาปกป้องคุณได้เสมอ คุณจะรู้สึกปลอดภัยและมั่นคงเมื่ออยู่กับเขา คุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดของคุณ